ซึ่งก็นับได้ว่าบิ๊กโจ๊กนั้นออกมาเดินหมากสู้ในยกสุดท้ายสำหรับการใช้สิทธิทางด้านของกฎหมายในการฟ้อง นับตั้งแต่ผบตรไปจนถึงตุลาการศาลปกครอง เพื่อขอให้หยุดแทรกแซงคดี ซึ่งก็นับได้ว่ามีการออกสื่อแบบรัวๆสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เพราะในจังหวะล่าสุดของอดีตรองผบตรสำหรับการฟ้องประธานศาลปกครองสูงสุดและตุลาการศาลแผนกสำหรับคดีทุจริตต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางสำหรับการยื่นหนังสือถึงประธานของศาลปกครองสูงสุด เพื่อขอให้ยุติการแทรกแซงคดีขององค์คณะที่มีการรับผิดชอบต่อคดี และยังมีการเลิกประวิงเวลาคดี ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคู่กรณีและมิอาจที่จะพิจารณาคดีของตนได้อย่างปราศจากอคติ เป็นธรรม อันเป็นผลสะเทือนมาจากคดีที่บิ๊กโจ๊กนั้นได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด เพื่อให้ยกเลิกในคำสั่งที่สตช.นั้นมีมติไล่ออกจากราชการ เพราะตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นมองว่าในเรื่องนี้ตุลาการผู้ควบคุมคดีได้ใกล้ชิดกับตัวของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบตร เพราะมีการเรียนหลักสูตรเดียวกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งทางด้านของตุลาการบางคนนั้นก็ได้มีอคติกับตัวของบิ๊กโจ๊กด้วย ทางด้านของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ ยังคงพ่วงฟ้องกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบตร ที่ศาลจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้บอกว่าผบตรคนปัจจุบันนั้นมีการหมิ่นประมาทตน ด้วยการโฆษณาจากกรณีของข้อสอบคณะนิติศาสตร์จุฬา หลังจากที่บิ๊กโจ๊กนั้นได้มีการอ้างว่าตำรวจไซเบอร์ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเหล่านี้กับตน และทางด้านของสตช.นั้นก็ได้มีการใช้อำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับตน สำหรับการกล่าวหาว่ามีการร่วมทุจริตข้อสอบ ซึ่งเพราะว่าช่วงที่ตนนั้นไปเรียน บิ๊กโจ๊กนั้นอ้างว่าบิ๊กโจ๊กนั้นได้อยู่ในสังกัดของสำนักงานปลัดของสำนักนายก จึงไม่มีการทุจริตใดๆทั้งสิ้น